สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาพบกับผม KRsmartCar อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็ มาพบเจอกันก็มีรถพิเศษพิเศษมาให้กันอีกแล้วนะอ่าสำหรับท่านใดที่กำลังหารถกลับบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ หรือสิ้นปีนะครับ มีเงินโบนัสก็จะซื้อเป็นของขวัญ ให้กับตัวเองอ่าหรือคนที่คุณรักครับ คันนี้เลยตอบโจทย์ครับผมกับ ISUZU D-MAX All New หนึ่งจุดเก้า Z ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ กับราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถใหม่ป้ายแดงนี้ก็ต้องมีแปดเก้าแสนอะแปดแสนไว้หลังนะครับ ก็น่าจะเกือบเกือบเก้าแสนแหละโดยประมาณนะ อ่าคันนี้ได้สี่ประตูยกสูงปียี่สิบสองแท้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เลขไมล์ก็ไม่เยอะนะ อ่า เลขไมล์ก็ไม่เยอะเนี่ย หน้าเคี้ยวสั้นหล่อๆแบบนี้นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ทุกจุดนี้เราดูแลให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูอย่างอื่นอ่ะ เราต้องมาดูกันว่า ใต้ฝากระโปรงมีอะไร นี่ รถเดิมมันก็มีเครื่องยนต์เดิมๆนี่แหละ <laughs> อ่ะ เราก็ให้ดูว่ารถเนี่ยมันไม่ได้มีการปรับแต่งเครื่องยนต์มานะ
อี จี อาร์ ยังเดิมอยู่เลย
อ่า ระบบ อี จี อาร์ เดิมครับ ยังไม่ได้อุดมาเลย ก็น็อตแก้มเนี่ยคือยัง ไม่ถอดนะ
น็อตฝา
เออ น็อตฝา น็อตแก้มอย่างนี้ โอ้โหเอาแกโอ้
เอา
เนี่ยจับตรงนี้แล้วพูดตรงนี้
นี่
<laughs> อ่า ก็คือน็อตแก้มน็อตฝาเนี่ยเดิมๆนะ ยังไม่มีการแกะกันถอดแผ่นเพจ ก็อยู่ที่เดิมนะครับ แบบนี้ เครื่องยนต์เกียร์กล้อง อี ซี ยู เฟืองท้ายครับ เราก็มีรับประกันให้ตามที่บริษัทเรากำหนดนะครับ อ่า คันนี้เดี๋ยว จัดโปรให้ช่วงกลางๆคลิปแล้วกัน นะครับ อ่ะ มาดูกันต่อ สิ่งที่จะได้รับต่อไปนะครับ ก็คือล้อแม็กใหม่ยางใหม่ เป็นล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด นะครับ ก้านโค้ง เอส ยู วี แบบนี้นะครับผมยาง สองหกห้าหกสิบ นะครับ แม็กก็ใหม่ยางก็ใหม่ใช้กันแบบยาวๆนะครับ นี่ยางใหม่ปียี่สิบสี่นะครับ ช่วงลงช่วงล่าง เรียบร้อยนะครับผม ก็รถเนี่ยเดี๋ยวจะต้องกลับเข้าไปขัดล้างทำสปานะ อันนี้แจ้งก่อน แล้วก็ไปติดฟิล์มมาให้แล้ว เป็นฟิล์มเขียวใสไฮคูลนะครับ อันนี้ก็ทรงแบบ รถทรงลุงอ่ะ อ่า รถทรงลุงอ่ะ ก็คือแอบแอบซิ่งอ่ะนะครับ นี่ มาดู ด้านนี้กันก่อน นี่ครับ หรือว่าถ้าออกไปแล้วนะครับผมจะไปโหลดท้ายเพิ่มไปทำอะไรเพิ่มนี่ก็ได้เลยนะครับผม อ่า ก็ เรื่องของออปชันเดี๋ยวขออธิบายอีกทีหนึ่ง อันนี้ให้ดูความสวยความงามกันไปก่อนนะครับ เนี่ยออปชันแบบแน่นๆเลยนะ แล้วก็เบาะเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นแบบคูแม็กแล้วเรียบร้อยนะครับ
แต่ยังไม่ปรับไฟฟ้า
อย่างอย่างครับผมเกรด Z ยังไม่ได้ปรับไฟฟ้านะ แต่ว่ากระจกมองข้างเนี่ยได้พับไฟฟ้าแล้ว
อ๋อ เฮ้ย
อ่า ถ้าเป็น S เป็น L แอล ดี เอ เงี้ยมันจะยังพับมือแต่พอเป็น Z ปุ๊บก็จะได้พับไฟฟ้านะครับส่วนเบาะคู่หน้าที่เป็นแบบคูแม็กเนี่ยต้องเป็นหน้าเขี้ยวสั้นแท้เท่านั้นนะตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดปลายปียี่สิบสองขึ้นมาเนี่ยจะได้เบาะหนังแบบคูแม็กสำหรับเกรด Z นะครับอ่ะมาดูด้านท้ายด้านท้ายก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีแอร์ด้านหลังเพิ่มเข้ามานะครับ
สวยครับ
อ่ะและในส่วนอื่นนะครับผมก็จะได้ลูกกระบะแม็กไลเนอร์นะครับเราเบิกอันใหม่มาใส่ให้นะครับได้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ได้ฟิล์มนะครับแล้วก็ได้ แม็กไลเนอร์ของใหม่นะครับผมอ่ะแล้วก็ได้ฝาท้ายมาแล้วนะ ฝาท้ายคาร์บอนนะครับอันนี้เป็นฝาฝาเดิมนะแต่ว่าเขาไป หุ้มมานะครับผมหุ้มเป็นลาย นี่เขาเรียกลายอะไรลายสองอะ ลายสองไหมหรือ
วัน
เอฟ วัน ถ้า เอฟ วัน มันน่าจะ
นั่นนะเออน่าจะ
มันจะหนากว่านี้อันนี้อันนี้น่าจะเป็น คาร์บอนลายสองนะครับที่ว่าเขาเรียกกันนะครับกันชนท้ายไม่ให้เรียบร้อยนะครับเอ่อไฟท้ายไม่ไม่บิ่นไม่ร้าวนะครับทั้ง สองข้างอ่ะอยู่ดีมีชัยนะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับเดี๋ยวแวะดูช่วงล่างกันสักนิดนึงนะครับผม
ได้ครับ
นี่เลย
โอ้โหยางอะไร
ล้อยางอะไรช่วงลงช่วงล่างนี่คือแบบเลี่ยมๆเลยนะ
เดิม
ใช่ครับเดิมแบบ เดิมศูนย์อ่ะ
ทอก็เดิมฉันก็เดิม
ใช่ครับ อ่า ท่อ
โอเค
ท่อเธอนี่คือแบบเดิมหมดนะเครื่องยนต์เครื่องยนต์เดิมทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะก็มีกล้องถอยเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในเมื่อเรามาเห็นฝาท้ายใช่ไหมรถมีฝาท้ายคาร์บอนมานะครับก็ถ้า ต้องการ ต้องการฝาหน้าคาร์บอนนะครับในราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยต้องการฝาหน้าคาร์บอนไม่ว่าจะเอาแบรนด์ไหนเอาตัวท็อปแค่ไหนนะครับแจ้งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราดูแลให้เดี๋ยวไปซื้อฝาคาร์บอนเบิกบานใหม่มาใส่ให้เลย นี่แล้วเดี๋ยวเรื่องส่งเรื่องสีเนี่ยเดี๋ยวแจ้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่ะด้านนี้โอเคนะครับลูกกระบงลูกกระบะเลี่ยมทุกจุดนะครับ
อ๋ออันนี้คือยางลูกกระบะเหรอครับ
ใช่ครับผมเป็นซีลกาวลูกกระบะนะครับ
อ๋อ
นี่ เป็นไงครับใหม่เลี่ยมทุกจุดนะครับผม
ใช่ครับผม
จริงๆแล้วส่วนตัวก็ชอบนะใช่เพราะว่าเขาให้แอร์หลังมาด้วย
มีแอร์
นะครับ
อืมโอเคนะ
โอเคเลย เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวแวะดูทางด้านนี้กันสักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะได้ไปสตาร์ทรถแล้วก็อธิบายออปชันข้างในให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับ ก็เรื่องของภาษีพรบต่างๆนะครับผมดูแลให้เสร็จเรียบร้อยอ่าคุณลูกค้ารับรถไปก็คือ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องไป เอ่อ นู่นนี่นั่นนะครับผม
เขาเรียกเขาเรียก
เขาเรียก เขาเขาเรียกพี่โยชน์อะ
ตื้อครับ เกิดการเรียกกันอยู่ภายในนิดหน่อย
อ่าโอเคครับ มาดูของเรากันต่อนะครับผม
โอ้โห เสียงเครื่อง นิ่มนวลไหม
นิ่มๆนวลๆเลยอ่ะเลขไมล์เก้าหมื่นโลนะครับ
นะครับขออ่าขออนุญาตซูมนะฮะ
อ่า เลขไมล์เก้าหมื่นโลนะครับคุณลูกค้าทุกท่าน
โอ้โห
อ่าเรือนไมล์ก็ดิจิตอลรูปแบบใหม่อ่าสวยๆเลยมีระบบควบคุมความเร็วครับพวงมาลัยนี่หุ้มหนังเป็นตะเข็บมาแบบนี้เลยนะแล้วก็มีงานโครเมียมเพิ่มเข้ามานะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้านนี้ก็จะได้ระบบ
ครับผม
multifunction นะครับที่จะมาในส่วนของเรื่องจอเครื่องเล่นแบบ touch screen นะครับผมแล้วก็เอ่อ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยคือบุหนังมาหมดเลยนะแล้วก็สีตามขอบช่องแอร์เนี่ยดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับอ่ามี ระบบแอร์แบบ manual นะครับเกียร์ธรรมดาหก speed อ่าเกียร์ถอยแบบยกแบบนี้นะครับ ก็เรื่องของหัวเกียร์อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ดีไซน์หมดมาใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็มีงานเป็นสีดำเงาเงี้ยเพิ่มเติมเข้ามานะครับ โดยรวมก็โอเคนะ เจ๊กลาง
นี่แอร์หลังครับผมเย็นมากเลยตอนเนี้ย
อ่าเย็น
หนาวครับผมผมปิวมา
โอ้ย
อุ้ย
ใจเย็นอะไรกันนะ <laughs> อ่าแล้วก็สมุดคู่มือเอกสารต่างอยู่ครบนะอ่าเกล่างเกบนนะครับ
อ่ะขอเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งครับผมโทษที
อ่าโอเค <laughs> อ่าโอเคได้นี่
โอเค มีครบนะครับผม
ใช่ครับแล้วก็ อุ้ย <laughs> อุ้ยลองอุ้ยนี่
อะไร เฮ้ย อย่าบอกนะ
ว่า จะบอกนะว่า
นี่มัน นี่มัน
<laughs> เอกสารการเข้าศูนย์นะครับนี่รถเช็คระยะที่ศูนย์ให้อะไรเรียบร้อยนะ
ผมซูมอยู่ฮะ
นี่
อ๋อโห หลายแผ่นนี่ว่ะ
นี่ครับ
อ่า
สิ้นสุดก็คือรถอะมันมี warranty ศูนย์จากเจ้าของเดิมใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมันสิ้นสุดรับประกันที่กุมภาปีหกแปด
เออ ครับผม
นะครับผมอันนี้ก็ใช้กันไปก่อนเลยนะครับเพราะว่ารถถ้าว่าเขาเข้าศูนย์มาตลอดอะ
อืม
ที่ผมก็จะไปเข้าศูนย์ต่อให้
อ่า
นะครับ อ่า เช็คให้เรียบร้อยทุกจุดนะครับรถเข้าศูนย์รับรองได้ว่าคุณลูกค้าได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับซึ่ง
ครับผม
ถ้ากลัวว่าเออรถมันนู่นนี่นั่นมาหรือเปล่านี่ครับผมมีใบตรวจสภาพมีใบ cer warranty ให้
โอ้โห
นะครับนี่ห้าดาวหมดเลยนะ
โหสิบห้านะ รวมกันกี่ดาวก็ไม่รู้
นี่ เออรวมกันว่าเป็นร้อยดาวอ่ะโอ้โหดาวเยอะเกินนี่นี่ครับตรวจสภาพตามนี้เลยนะอ่าเนี่ยเห็นมีฝาทงฝาท้ายนี่คือตรวจแบบนี้ให้หมดเลยนี่
โอ้โห อ่า ชัดเจนนะ
ใช่ครับโอ้โหนี่ดูดูดาวหน้านี้ นี่ยังไงครับ
โอ้โห
ห้าดาวทุกจุด
ครับผม
นี่
เฮ้ย
ดาวนี่แพทออกมายันนี่
โอ้ยชอบจังหวะหันมาขิงนะ
โอเคครับป่ะเดี๋ยว อาจจะดูด้านบนก่อนลืมลืมนะครับฝ้าเพดานด้านบนครับสะอาดเลี่ยมให้ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว
นะครับ
นี่ครับรถปียี่สิบสองไมล์เก้าหมื่นกว่าโล
อ่าไอผมไปดูใกล้เกินโอเค โอเคนะผ่านนะ
ผ่าน ผ่านโอเคผ่านป่ะเดี๋ยวไปสรุปด้านหน้ากันดีกว่าว่าคุณลูกค้าได้อะไรไปบ้างนะครับ
ครับ
อ่ะ
อากาศมันครึ้มๆอ่ะ
อาการแปรปรวนนะครับผมวันนี้ก็วันที่เราถ่ายคลิปเนี่ยเป็นวันลอยกระทง
นี
นะครับน่ี่ก็ กว่ามันจะออนอะก็ก็ลอยกระทงไปแล้วแหละ <laughs> นะครับอ่ะก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้าจะได้ตัว แซด สิบประตูยกสูงที่ราคาห่างจากป้ายแดงเนี่ยเกือบ สามแสนนะครับแล้วก็ได้แม็กใหม่ยางใหม่ได้ฟิล์มซิ่งนะครับผมได้ลูกกระบะแม็กไลเนอร์ใหม่ได้ฝาท้ายคาร์บอนนะครับผมซึ่งถ้าต้องการฝาหน้าคาร์บอนนะแจ้งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมแถมให้เลยอีกบานหนึ่งนะครับจะเอาแบรนด์ไหนท็อปแค่ไหนตัวไหนแจ้งเข้ามาครับเดี๋ยวผมดูแลให้เป็นพิเศษนะครับผมกับราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทหรือถ้าจะรับไปแบบนี้เลย รับส่วนลด ก็ได้แจ้งเข้ามานะครับก็สนใจครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยทุกๆช่องทางของ KRsmartCar ครับชื่นชอบครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาให้รับชมก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ